วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเซตปั๊มไฟฟ้าที่เป็นปั๊มพ่นยาให้แรงดันดีๆ แรงดันถือว่าเป็นเครื่องมอเตอร์ 2.5 ที่เหมาะกับงานสวนได้เลยนะครับ งานสวนได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้จากกรณีปัญหาของลูกค้าหลายๆท่านที่สอบถามผมเข้ามามีปัญหาเกี่ยวกับการอยากใช้เครื่องพ่นยาที่เป็นปั๊มไฟฟ้าแรงดันสูงๆนะครับพอพูดถึงปั๊มที่แรงดันสูงทุกคนก็จะไปมองเป็นเครื่องยนต์เพราะเครื่องยนต์จะรีดพละกำลังแรงดันออกมาได้ดีมากกว่าพวกปั๊มไฟฟ้า แต่ผมกำลังจะบอกว่ามันจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ต้องการใช้ปั๊มไฟฟ้าเพราะว่าสวนอยู่ติดบ้านไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีความประหยัดในตัวแต่ติดปัญหาว่าแรงดันไม่ดีนะครับแรงดันสู้เครื่องยนต์ไม่ได้วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเซตปั๊มไฟฟ้าที่เป็นปั๊มพ่นยานะครับให้แรงดันดีๆจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็บางท่านที่ เก่งด้านนี้อยู่แล้วก็กดข้ามได้แต่บางท่านที่เป็นมือใหม่แล้วอยากศึกษาว่าอยากได้ปั๊มไฟฟ้าหรือมีแล้วที่บ้านเนี่ยอยากเซตให้แรงดันมันดีจะเซตยังไงเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ท่านผู้ชมได้ลองชมกันนะครับวันนี้ผมก็เอาปั๊มไฟฟ้าเอา รุ่นมอเตอร์ 2.5 แรงนะครับที่ใช้กับไฟบ้าน 220 โวลต์ก็รุ่นที่เอามาให้ชมประสิทธิภาพกัน และก็สอนวิธีการเซตก็คือนายแบบของเราก็คือรุ่น DL นะครับ 22GS ช่างอรุณมาช่วย พี่หนุ่มยก ปั๊บ เอาละนี่คือเปิดเครื่องมาเลยกระบวนการวิธีเราจะเซตยังไงกันบ้างนะครับ เปิดเครื่องมาปั๊บเขาก็จะมีสายดูดและสายปล่อยน้ำกลับแล้วก็กรองน้ำมาให้ ช่างอรุณมาใส่กรองน้ำแล้วก็จะมีอะไหล่มาให้นะครับ แล้วก็มีฐานตั้งปั๊มไฟฟ้ารุ่นนี้จะเป็นกินกำลังไฟ 220 โวลต์แล้วก็เป็นตากล้องมาดู nameplate นะครับก็กินกำลังไฟ 220 โวลต์ใช้ไฟบ้านธรรมดาใช้ง่ายนะครับ 2.5 แรงนะครับหม้อ 5 แอมป์นี้ก็ใช้ได้ชนกับปั๊ม 3 สูบที่เป็นตาเพชรดาวนะครับจะเป็นรุ่นที่ลากด้วยระบบสายพานวิธีการนะครับคุณลูกค้าเวลาเราปั๊มพวกนี้เราก็ต้องดูระยะสายพานด้วยสายพานเนี่ยต้องมีความไม่ตึงเกินไปและก็ไม่หย่อนเกินไปถ้าตึงเกินไปก็จะทำให้อืดถ้าหย่อนเกินไปก็จะทำให้ฟรีทิ้งเยอะนะระยะสายพานเราก็ต้องลองกดดู อันนี้ถือว่าผ่านแล้วก็การปรับวาล์วน้ำนะครับปรับวาล์วน้ำเราก็ต้องปรับให้เป็นนะแล้วก็ ปั๊มตัวนี้นะเป็นปั๊ม6หุนเป็นปั๊ม3สูบมีทางออกน้ำ2ทาง ปั๊มตัวนี้จะสามารถส่งได้ถึง200 เมตรแล้วก็มีออกสาย2สายถ้าเราอยากลาก2สายก็สายไม่เกิน100 เมตร ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวปล่อยลมไล่ลมบางทีในกรณีที่เราดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับดูดน้ำไม่ขึ้นบางทีเราก็ต้องมีการไล่ลมแล้วตัวนี้แรงดันได้ถึง40 บาร์ทางนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกคุณลูกค้าว่าเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่ผมจะให้ก็คืออย่างทางน้ำดูดทางเนี้ยท่านผู้ชมผมบอกท่านผู้ชมได้เลยนะครับว่าใครที่มีปั๊มอยู่แล้วหรือใครที่ยังไม่มี ตัวนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับเราต้องใช้เทปพันเกลียวและต้องพันให้แน่นหนาคลิปนี้ผมจะค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งเพราะผมอยากทำให้ท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่ได้เห็นกันว่าการเซตดีมันก็จะทำให้แรงกำลังเราออกมากำลังของปั๊มน้ำเราออกมาได้เต็มประสิทธิภาพ ลูกยางตัวนี้อย่าลืมลองเด็ดขาดตัวสีเขียวๆนี้ครับอย่าลืมลองเข้าไป ใส่เข้าไปให้แน่นหนา ทางดูดต้องดี ทางดูดต้องแน่นหนาทางออกผมบอกเทคนิคนิดหนึ่งนะครับทางออกก็ต้องมี ต้องหาฟรียอยไว้สักตัวหนึ่งเพื่อที่อะไรเพราะว่าถ้าเราตรงสายเลยอย่างเงี้ยท่านผู้ชม มันจะทำให้บางทีสายบิดสายงอสายหักเพราะสายหักก็ เป็นที่รู้กันว่าน้ำก็จะไม่แรงนะหาฟรียอยไว้ใช้สักหนึ่งตัวแล้วก็ก่อนจะใช้ฟรียอยเราก็มาพันเทปพันเกลียวให้ดีเพื่อที่จะเกลียวทุกอย่างลมทุกอย่างเนี่ย อากาศทุกอย่างมันจะได้ไม่รั่วมันจะได้ 100% เราก็ต้องพันให้แน่นหนา นะครับพันให้ดีอย่าให้เทปพันเกลียวอ่ะมาปิดรูนะครับโอเค นะครับพันให้ดีอย่าให้มันมาปิดรูนะครับพันดีปั๊บเราก็ใส่ฟรียอยเข้าไป หมุนฟรียอยเข้าไป หมุนฟรียอยเข้าไปให้แน่นหนา เพื่อที่จะไม่ให้อากาศมันรั่วพอแน่นปั๊บเรามาต่อด้วยจุดนี้เราก็พันอีกทีหนึ่ง ครับ พันอีกทีหนึ่ง เราจะเน้นละเอียดทุกจุดพอเราทำดีนะครับ พละกำลังของเรา สับเครื่องของเรามันก็จะทำงานไม่หนัก แล้วกำลังที่ได้ออกมามันก็จะเต็มที่ฟรียอยก็จะทำหน้าที่เวลาเราลากสายไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่แบบหมุนแบบอิสระจะไม่ทำให้สายเรา งอหักแล้วก็ไขให้แน่นหนาเสร็จแล้วปั๊มพวกนี้นะครับคุณลูกค้า ด้านในมันก็จะมีอัจจระบี นะครับ อัดจาระบีใส่จาระบีลักษณะนี้เราก็ต้องเอาจาระบีใส่ฝาให้เรียบร้อยแล้วก็หมุนเข้าไปอัดจาระบีเข้าไปนะครับ ทุกครั้งจาระบีมันทำหน้าที่หล่อลื่นและลดการสึกหรอของดอกสูบ เราก็ต้องอัดเข้าไปให้แน่น นะครับ อัดเข้าไปเพื่อให้จาระบีมันปิ้นเข้าไปหล่อลื่นตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันปั๊มน้ำมันปั๊มเนี่ยผมแนะนำให้ท่านลูกค้าเลือกเบอร์30พวกเบอร์40เบอร์50เนี่ยเวลาใช้แล้วนะมันจะหนืด ปั๊มมันจะหนืดพอปั๊มมันหนืดปุ๊บมันก็จะทำให้ไม่ลื่นนะครับพูดง่ายๆแล้วก็น้ำมันปั๊มเนี่ยเบอร์30ต้องใช้ในอัตราแค่700ซีซีถ้าเราใส่เยอะเกินมันก็จะทำให้มันไม่มีช่องอากาศพอไม่มีช่องอากาศผมพูดภาษาลูกทุ่งก็คือไม่มีช่องอากาศหายใจพอไม่มีช่องอากาศหายใจปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ปั๊มอืด เราใช้น้ำมันเครื่องนะครับ เติมเข้าไปยังน้ำมันขวดของ Honda ขวดนี้ก็จะ700พอดี เติม1ขวดเป๊ะแล้วก็ให้มันตรวจดูสีของน้ำมันปั๊มถ้าน้ำมันปั๊มมันดำนะครับเราก็ต้องมีการถ่ายวิธีการถ่ายต้องไขน็อตตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นน็อตสีทองตัวนี้นะครับ เบอร์12ให้ไขออกถ่ายถ้าน้ำมันเครื่องเราเปิดดูแล้วมันมีสีดำ สกปรกเกินไป นะครับเราก็ต้องถ่ายถ้าเราใช้น้ำมันหล่อลื่นดีเราอัดจระบีสม่ำเสมอนะครับคุณลูกค้ามันก็จะทำให้ปั๊มเราทนด้วยลูกยางด้านในของมันมันก็จะทนทานแล้วแรงดันนะครับคุณลูกค้ามันลื่นอะแรงความคล่องตัวของมันมันจะสูงแล้วอย่างมอเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นอะไรที่เราจะใช้งานง่ายเพราะว่ามันใช้กับไฟบ้านได้ปกติ1เฟสหม้อ5แอมป์หม้อ15แอมป์ใช้ได้หมดครับคุณลูกค้า แป๊บหนึ่งนะครับผมขอ พอเราได้เติมน้ำมันหมดขวดพอดี700ซีซีนะครับไม่ถึงลิตรถ้าเราเติม1ลิตรเนี่ยมันจะทำให้ มันอืดเกิน พอมันอืดเกินมันก็แรงดันมันก็ตกครับ เครื่องก็เหมือนทำงานหนัก แล้วก็จะร้อนเกินไปน้ำมันปั๊มเยอะไม่ใช่เรื่องดีต้องเติมแต่พอดีถ้ามันยุบบ้างอะไรบ้างเราค่อยเติมเข้าไปใหม่เพิ่มเติมเข้าไปส่วน สายปล่อยน้ำกลับเส้นนี้ผมจะไม่ค่อยซีเรียสแต่ว่าลูกยางตัวนี้เราต้องลองนะครับลูกยางด้านใน เราก็ต้องลองเข้าไปสายปล่อยน้ำกลับมันก็จะทำหน้าที่น้ำย้อนเครื่องยังปั๊มรุ่นนี้ ถ้า คนที่ต้องการแบบฉีดอย่างเดียวแบบไม่เปิดปิดไม่เปิดปิดนะครับเราก็ต้องมาตั้งวาล์วตัวนี้ ตั้งวาล์วตัวนี้เราก็เปิดหมุนเข้าให้สุดเลยหมุนอย่างนี้นะครับให้สุดเลยแต่ถ้าใครที่ต้องการแบบเปิดปิดที่ปลายด้ามฉีดเพื่อที่จะเอาต้นนะครับหยุดต้นคือต้นไม้เล็กนะครับท่านก็ต้องมาตั้งวาล์วหมุนกลับแล้วเราท่านลองปิดเปิดดูถ้าปิดเปิดแล้วมีน้ำย้อนกลับมา เส้นทางน้ำกลับเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้น้ำมันก็จะตีกลับส่วนหนึ่งท่านก็ต้องมาตั้งวาล์วตรงนี้ท่านที่ต้องการความแรงนะท่านก็ตั้งให้สุดเอาเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กติดเครื่องแล้วผมจะไล่ลมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันถ้าลมมีในระบบเนี่ย ตัวหัวฉีดน่ะเวลาเราฉีดไปนะมันจะฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดพอมันฟุดฟัดฟุดฟัดอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้แรงดันเราเนี่ยมันไม่เต็มที่ เดี๋ยวเรามาลองกันลองประสิทธิภาพกันวันนี้ผมก็จะมาฉีดยาต้นมะม่วงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะฮะ ตัวด้านล่างนี้จะเป็นตัวที่ไล่อากาศ เปิดก๊อกปั๊บเราต้องมาไล่อากาศตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะฟุดฟัดฟุดฟัดแหละ แน่เนี่ย เรามาไล่ลมก่อนเนี่ยจังหวะฟุดฟุดเนี่ยลมออก นะ ลมออก อ้าวเราไล่ลมไม่หมดนี่ตอนนี้ผมไล่ลมหมดแล้วนะครับ ท่านมาดูยอดสัก นะ มันจะแรงของมันได้เต็มที่เลยยอดสักนี่ฉีดต้นสักนี่ฉีดถึงเลยนะครับ ถ้า ท่านที่ปลูกทำสวนทุเรียนนี้นะครับก็ถือว่าถ้าเซตตามที่ผมบอกนะครับระยะของสายพานต้องดีน้ำมันเครื่องต้องถูกต้องซีลทุกอย่างที่เป็นข้อต่อ นะครับซีลทุกอย่างที่เป็นข้อต่อท่านก็จะได้พละกำลังที่มันเต็มที่ นะ แล้วก็ สายดีด้ามพ่นดีถ้าเราจัดเป็นชุดดีๆมันก็จะส่งผลให้แรงดันเราไม่ตก นะครับแรงดันเราไม่ตก นะอย่างเงี้ยผมบอกว่าฉีดเลยยอดมะม่วงได้เลย นะครับฉีดเลยยอดมะม่วงได้เลย นะยอดสักนี้ผมบอกสบายๆเลยนะฮะ ยอดสักนี้ผมว่าน่าจะ10 กว่าเมตรแหละฮะสำหรับท่านที่ไปฉีดสวนทุเรียน ถือว่าแรงดันออกมาดี นะครับ ในระดับประมาณ12 เมตรได้แน่นอนนะครับ ก็เราก็สามารถปรับฟุ้งได้นะครับ ปรับฟุ้งได้นะครับ ปรับตรงนะครับสำหรับสวนทุเรียนสวนผลไม้มะม่วงนะครับ ปาล์ม นะฮะ ก็วันนี้ลมมันจะแรงหน่อยนะครับ ถ้าเราปรับแบบบานๆฟุ้งๆนะครับ ก็เหมาะ นะครับ แรงดันดีนะครับท่านผู้ชม อย่างเราฉีดแปลงผักแปลงถั่วแปลงหอม พวกนี้ก็จะเหมาะนะครับเหมาะ แล้วเครื่องมันจะมอเตอร์มันจะทำงานเงียบครับ ท่านผู้ชม นะ ด้ามเทอร์โบ Super Big ตัวนี้กับสายนี่ไม่ได้แถมนะครับแต่ถ้าใครจะซื้อก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ทำออกมาแรงดันได้เหมาะสมนะครับได้เหมาะสมได้ดีมากนะครับ ได้ดีมาก นะ แรงดันของมอเตอร์ตัวนี้ปั๊มตัวนี้จะทำออกมาได้อยู่ที่40 บาร์ นะครับ40 บาร์ ทางร้านเราก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทางร้านเราก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็ยินดีรับบัตรเครดิตนะครับทุกธนาคาร นะครับ เหมาะมาก ก็เดี๋ยวอย่างนี้ครับสำหรับท่านที่ต้องการเอาไปฉีดผลไม้เล็กซึ่งต้องการปิดสายเปิดสายปิดไปเปิดไปนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเซต ในเรื่องของการตั้งวาล์วให้นะครับตามผมมาดูการตั้งวาล์วนะครับสำหรับการตั้งวาล์วสำหรับท่านที่ต้องการที่จะ ใช้ในผลไม้เล็กนะครับท่านก็บิดวาล์วมาอย่างนี้ ออกมาทางด้านนี้ให้มันถอยออกมานะครับแล้วท่านก็ลองดู ลองเปิดเครื่องช่างอรุณลองเปิดเครื่อง นะเดี๋ยวจะมาดูเนี่ยผมบิดมาครึ่ง แล้วนะฮะ นะ อย่างเงี้ย ท่านจะสังเกตว่า น้ำมันก็จะตีกลับ ตากล้องลองมาดูที่มือของผมด้วยนะเวลาเปิดวาล์ว นะเห็นนะแล้วเวลาปิดวาล์วน้ำมันก็จะออกมาแล้วขนาดนี้ นะมันก็ทำให้เราประหยัดน้ำยา นะถ้าอยากจะตั้งมากกว่านี้เราท่านก็ลองดูอีก นะ เปิดวาล์วปิดวาล์วเปิดวาล์วปิดวาล์วเปิดที่ปลายด้ามฉีดอย่างเงี้ยเราก็ใส่บอลวาล์วเข้าไปได้แต่อันนี้ผมเปิดที่ปิดที่ปั๊มเลยมันก็จะตีน้ำกลับประมาณนี้นะครับแต่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะปิดได้ไม่เกิน3นาที5นาทีเนี่ยมันจะไม่เกินเนี้ยเพราะว่ามันตีกลับเรียกว่าตีกลับ 50% นะครับท่านผู้ชม นะฮะ แล้วก็ขนาดนี้นะครับ หรือท่านใดที่อยากแรงสุดท่านก็หมุนให้สุดมาเลยนะครับพอหมุนสุดปั๊บเนี่ย นะครับ มันก็จะดันน้ำไปที่ หัวฉีดเยอะนะครับคราวนี้ความแรงของปั๊มก็จะสูงการตีน้ำกลับก็จะน้อย นะฮะ ดูจากปลายที่ผมฉีดนี้นะครับท่านผู้ชม นะฮะ อันนี้คือถ้าเราปรับแบบแรงสุดเนี่ยมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เลย นะครับลักษณะอย่างนี้เลย นะแรงสุดดันสุดนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค ช่างรูนปิด ครับ คลิปนี้สำหรับท่านที่มีปั๊มพ่นยาที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะอยู่แล้วท่านก็ มีประโยชน์ตรงไหนก็เก็บไปใช้ไปปรับปรุงนะครับปั๊มที่บ้านที่เรามีอยู่ได้หรือท่านใดที่ยังไม่มีแล้วกำลังมองหาปั๊มไฟฟ้าสักหนึ่งตัวที่กำลังดีๆแล้วต้องการเซ็ตให้มันดีๆวันนี้ผมก็นายแบบของผมตัวนี้ก็ราคาไม่สูงมากนะครับเพชรดาวเป็นมอเตอร์ 2.5 แรงนะครับเป็นปั๊ม 3 สูบยี่ห้อเพชรดาวนะครับรุ่น DL-22GS ตัวนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ 5,900 บาทสำหรับท่านใดที่ต้องการปั๊มถ้าคลิปของผมตรงนี้มีประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านลูกค้าผมก็ ดีใจนะครับแต่ท่านใดที่เราเก่งอยู่แล้วนะครับเรามีพื้นฐานอยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าดูไว้ว่าในวงการตอนนี้มันมีเครื่องรุ่นยังไงออกมาในวงการผมเองผมก็พยายามสรรหาเทคโนโลยีใหม่ๆทางด้านการเกษตรเพราะว่าสมัยนี้เราก็ต้องเขาเรียกอะไรต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือช่วยทำการเกษตรแบบสมัยใหม่แล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันให้อย่างเต็มประสิทธิภาพใครที่คิดว่าคลิปผมมีประโยชน์จะแชร์เป็นวิทยาทานนะครับก็ผมเองผมก็ขอขอบคุณมากฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามช่อง YouTube ของ168 เทวกุลแล้วกดติดตามเพจ Facebook ของ168 เทวกุลแล้วก็เว็บไซต์ของ168 เทวกุลของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ